หนุ่มที่หลังหนุ่ม
ครับ
แล้ว
มอบวัตถุมงคล
อันนี้ครับอันนี้ครับ หมดไปครับผมไปครับกรรมการไป เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
แต่พอพลิกมาดูด้านหลังปุ๊บบล็อกเราทำลายไปแล้วเนื้อนวะอันเนี้ย
จะไม่สามารถ
มันจะมี ไม่สามารถที่จะทำได้ก็คือจะมีโค้ด
ทำได้
มี number ของเหรียญเนื้อนวะอยู่
รันอยู่
รันอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะมีแต่ว่าผงก็เลียนแบบไม่ได้อยู่แล้ว
เอาซูมเลยซูมเลย
ครับ
แล้วก็ของหลวงปู่
เพราะอันนี้มันเป็นรูปถ่าย แล้วมันอยากทำด้วยฟิล์มฟิล์มเนี่ยมันอาจจะทำ ตีหลอกไว้กี่อันเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ไปควบคุมเขาตรงนั้นเพียงแต่ว่าทำให้ตามความต้องการ เนี่ยอย่างกรณีอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันหน้าวันหลังมีคนมาเอาอย่างเงี้ยมาเสนอขายเฮ้ยไอ้เชษแต่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะตรงนี้ต้องเกี่ยวกับโรงงานนะ ใช่ไหมต้องอธิบายนิดนึงมันจะจบตรงนี้
ที่หลุดออกมาหลุดออกมา
มันจะจบตรงโค้ดกับเหรียญ ถ้ามีมาเสนอขายที่วัดอย่าไปซื้อนะครับผมบอกให้ผมอาจจะโดนโรงงานย้อนรอย ต้องบอกไว้นิดนึง เราต้องบอกกันไว้เดี๋ยวหาว่า โอเคนะ ครับ
เดี๋ยวถ้าออกไปแล้วนี่เอาพึ่งร่มนะอย่าตากแดดนะ
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปะ
เอาพึ่งลมไหมมันยังไม่แห้งดี
พึ่งร่มไว้ ยังไม่แห้งดีถ้ามันร่อน
ตัวนี้
เขาเอาไอ้
มีทุกองค์มีทุกองค์แต่ต่างสีต่างอะไรเพราะพวกนี้
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์อะไรเอา
มันเป็นเท่าแก่ทางจิวเวลรี่เนี่ยเขาให้มา
การวิทยาศาสตร์ฟ้าหลัง
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปะ
เราก็เลยมาฝังไว้
เขาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ปะ
โอเค
หลวงพี่มืออื่นผมซื้อ
ปิดแล้วครับปิด
หารน่ะดิ
ปิดอันนี้ก็ผมจบหมดหน้าที่ผมนะตรงนี้
เป็นหน้าที่ของ
เป็นหน้าที่ของทางท่านกรรมการพ่อใหญ่ โอเค
คนมอบให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วนะ นี่วางได้เลย
จะมาเลยทีนี้
อันนี้มีเก้าอยู่ในนี้ใช่ไหม
อยู่ในนี้ เรียบร้อยแล้วทีนี้เรียบร้อยครับยอดทองแดง